เจ้าบาทป่าไหลจากลูกนี้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไปติดก็ตีไม่ได้ลูกนี้ เราสาดทิ้งลูกนี้ออกสกัดทิ้งออกข้างไป มาไป โอ้รอบที่แล้วนี่ พารานอยโอ้ถือว่ากดอย่างหนักแล้วคู่สุดท้ายก็คือเจอกับตีโต้ข่าว ส่วน P&P นี่ชนะน็อกพายุมาแบบสบายๆไม่ต้องเหนื่อยมากครับสำหรับคืนนี้ในรอบ8ทีมสุดท้าย มาชมเกมกันต่อเราเครื่องเสียงอย่างเลยลูกนี้ครับบอลที่จะ มาที่ขวาโลกมาที่จะ มาเปิดมาที่จะ ตัวพลิกไม่ได้มาที่จะเบสไปที่เจ้าบา เดี๋ยวจะ มองภาพของแจ้งครับที่เลยนี่โอ้ไม่ตรงกรอบลูกนี้ นาฬิกาขาดที่แล้ว15 นาทีนะครับในรอบนี้ครับ เจ้าบาขวาไว้ขวาแล้วก็ ถือไปที่จะ ตูดกลับไปก็เป็นครับแม่โอ้สกัดแล้วเจ้าชายบอลที่เจ้า บาไปที่จะเป็นโอ้จับบอลไม่อยู่ลูกนี้เป็น โอ้ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยลูกนี้ เจ้าเบสจับไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหจับไม่ได้ลูกนี้ ยิงไกลลูกนี้เจ้าบา เอาละโอ้โหตุ้มลงมาเลยพารา ลอยขึ้นมาไป มาที่ไหนเอาไปที่เจ้าเบสมีอายุ กดเชียงล่างแล้วก็ตัวพีลูกนี้ไม่ได้ไม่ตรงกรอบลูกนี้ มาแล้วเจ้าเบสเด็กมาที่เจ้า หมดทีไกลแล้วลูกนี้
อืม
ขาด
เอาอีก นั่นไงเกือบโดนกล้องแล้ว
ตัดกันไปครับมาที่เจ้าตูจะเตะเข้าไปพยายาม
อย่าโดนหน้าพอหน้า
เราผู้สาวตู
เออ
ปัดอ่ะ
มาที่เจ้าไหนครับ
เนี่ยที่จับอยู่อ่ะ
ไหน ลูกนี้
นั่นแหละอย่าโดนนะพอ
หักมาเฮียเลยเนี่ย
บอลที่แล้วพลาดพลาด บอลที่เจ้าบา มาที่เจ้าเบส ลงมาใหม่แล้วเจ้ากอล์ฟครับ นี่ครับแต่เจ้ากอล์ฟติดเพื่อนแล้วก็จังหวะนี้ ได้ลูกเตะมุมพลอย หยุดใจยังไม่ตรงต่อ
เป็นไรครับเป็นไรครับ ที่มองไม่ทัน มั่นใจ ก็ถ่ายหนังบอลอยู่นี่ไง
ทีของพีเอ็นพีเอ็นลูกนี้ครับจะเป็นผมเป็นศูนย์แต้ม ดูที่ว่าเจ้าเช่า เสียมาที่แรงดีลูกนี้ไปติดเจ้าเลยนะ เอาต่อมา มาโยนมาแล้วเป็นทีไม่ได้ลูกนี้โอ้ต้องตั้งอะไรครับ แต่พี่ขายว่ายิงไม่ได้เลย แล้วยิงไปลูกนี้โอ้ไปได้
โอ้ยโคตรเหนียวเลยสัส
เอาเขาป้องกัน แต่ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับพาหน่อย
ก็บอกแล้วเมื่อวานไงสัส
เรียบร้อยครับ
เข้าไปเฉยเลยไอ้เหี้ย
โอ้เป็นประตูเอาไว้พาราดอย เอาตั้งกันไป แบกมาที่เช่า มาจะเป็นอะไรปีเช่ายิงลูกนี้ไปติดเจ้าจอมลูกนี้ เอาตั้งกันไปใช้ที่ดีใจ มาที่จอม จอมจะลุยเข้าไปเอาแล้วโอ้จอมเจอจอม จอมของพีเอ็นกับจอม พาราดอย หมายเลข7กับหมายเลข8ครับมาแย่มาได้แค่นี้ข้างหลังครับเปล่า
ฟาวเลยฟาวเห็นเลยสัตว์